สวัสดีครับผม ketchup jo วันนี้การทดลองหลังบ้านนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แรงตึงผิวน้ำ2ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วนะครับผมทำการทดลองอันนึงนะครับที่ใช้หลักการของแรงตึงผิวน้ำนะครับหรือ surface tension ถ้าใครยังไม่ได้ดูกดตรงนี้ คลิปนั้นนะครับสนุกมากเลยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราเรียนรู้ว่าน้ำนะครับพอเราคว่ำขวดเนี่ยถ้าเรามีตะแกรงลวดนะครับที่ปิดฝาเอาไว้เนี่ยนะน้ำเทออกมามันจะไม่หกนะครับเพราะแรงตึงผิวน้ำทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าแรงตึงผิวน้ำเนี่ยนะสามารถทำอะไรได้อีกอุปกรณ์ง่ายมากเลยครับวันนี้ผมมีแค่นี้เลยเหรียญเป็นเหรียญเงินธรรมดานะครับและผมใช้สิ่งนี้นี่เลยเข็มฉีดยานี่นะครับพอเห็นเข็มฉีดยาแล้วบางคนก็รู้สึกกลัวเข็มนะครับพอเห็นเข็มปุ๊บก็รู้สึกกลัวเลยแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมเป็นคนที่ไม่กลัวเข็มฉีดยาเลยเวลาไปฉีดยากับหมอนะครับพอหมอเขาแบบว่าทาทาปุ๊บแล้วผมเนี่ยเป็นคนชอบไปบริจาคเลือดด้วยเวลาเขาทานะครับเขาก็จะบอกว่าโอ้โหเนี่ยของผมจะฉีดข้างซ้ายเนี่ยคุณเป็นคนที่เส้นเลือดเนี่ยชัดมากหมอไม่ต้องแบบหาเลยเขาวางปุ๊บเขาแตะแล้วก็ เนี่ยเสียบแบบ เข้าไปโอ้โห แล้วเวลาเสียบเนี่ยผมชอบนั่งดูผมชอบมองดูว่าเขาเสียบยังไง อันนี้ผมใช้น้ำเฉยๆนะครับไอ้แดงๆตรงนี้ไม่ใช่เลือดนะแดงๆตรงนี้เป็นสีหมึกนะครับสีหมึกมันคาอยู่ผมล้างไม่หมดนะแต่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะเริ่มจากเหรียญ50 ตังค์ก่อนคิดว่าจะได้กี่หยดครับ มาลองดูนะ ช่วยกันนับนะครับ โอ้ย <laughs> มือหนักมือหนักเกินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอเช็ดโต๊ะก่อนนะ <laughs> มือหนักมือหนักเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3 20 21 22 30ดูดิเฮ้ยมันนูนออกมามันแบบมันไม่หกออกมาด้วยเนี่ย41 42 43 44 45ไปแล้ว46นะครับ ได้45ได้45เพราะหยดที่46มันหกออกมา ไม่น่าเชื่อเลยว่าเหรียญนิดเดียวนะครับแต่ว่าหยดน้ำเนี่ยหยดได้เยอะมาก เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญบาทถ้าเมื่อกี้ได้45นะครับเหรียญ25สตางค์หรือเหรียญสลึงคิดว่าเหรียญบาทจะได้4เท่าไหมเดี๋ยวมาดูนะครับ6 7 8 21 22 23 59 60 61 ว้าว มือหนักเกินเมื่อกี้ประมาณ61แต่ว่า มันไหล6ออกก่อนแต่เมื่อกี้มากกว่านะครับอย่างน้อยสุดก็คือ61แน่นอน ดูดิ เหรียญมันแบบว่ามันนูนขึ้นมานะครับถ้ามองดูดีๆเนี่ย ตรงนี้นะครับตรงขอบถ้าจะมองเห็นไหมครับขอบมันจะโค้งๆนะครับ โดยที่น้ำอ่ะมันยังไม่หกมันยังคงเป็นรูปเหมือนลูกโป่งนะครับเหมือนกับลูกโป่งยักษ์เลยอ่ะอยู่ดูเหมือนความสูงของมันนะครับเดี๋ยวดูนะความสูงของมันเนี่ยสูงมากกว่าตัวเหรียญ5เหรียญ5ตัวเหรียญมันเองอีกนะครับตอนนี้ความสูงของน้ำเนี่ยรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาน้ำเพิ่มก่อนเดี๋ยวผมจะนับทีละ10นะครับ110นะครับ ขอบน้ำมันเนี่ยมันแบบว่ามันมีขอบออกมาด้วยนะแต่น้ำมันยังไม่หกออกมาเลยอ่ะ110นะครับ113 113หยดนะครับก่อนที่น้ำมันจะหกออกมาโอ้โห ตอนแรกนะครับผมคิดว่ามันจะหยดได้ประมาณแค่สัก10หยดนี่เองแต่ว่าออกมาภาพนี้สุดยอดเลยได้ถึง113หยดนะครับเมื่อกี้ตอบก็ถูกไหมครับว่า เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยจะได้หยดน้ำเท่าไหร่ มันสุดยอดเลยเนาะภาพมันออกมาแบบว่าจะเห็นได้ว่าขอบเหรียญนะครับแล้วมันมีแบบว่าโค้งออกมาด้วยนะแล้วก็โค้งลงนะครับเป็นเหมือนลูกโป่งน้ำอยู่ข้างบนนะครับ แล้วมันไม่หกด้วยอ่ะ เท่มากเลยเนี่ยครับสิ่งนี้เรียกว่าแรงตึงผิวของน้ำนะครับแรงตึงผิวของน้ำเนี่ยมันจะทำให้มันคงรูปเนี่ยเพราะว่าวงกลมนะครับมันก็เหมือนกับมันเป็นฟองสบู่อยู่แล้วมันทำให้น้ำเนี่ยมันไม่หกออกแต่เมื่อน้ำนะครับและแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับที่กดน้ำเนี่ยให้ลงเนี่ยมันทำให้น้ำนะครับพอเวลามันปริมาณน้ำที่มันมากกว่ากดลงนะครับแล้ว surface tension นะครับความตึงของผิวน้ำเนี่ยเมื่อมันน้อยกว่าแรงกดนะมันก็จะกดให้น้ำมันหกออกด้านข้างนะครับเท่มากเลยนะครับสามารถลองเล่นกันเองได้ที่บ้านแต่ต้องมีความอดทนนิดนึงนะต้องใจเย็นๆนะครับเมื่อกี้ผมใจร้อนบีบน้ำแรงไปหน่อยถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง Ketchup Jo และเอาไว้เจอกันการทดลองหน้าครับสวัสดีครับ เหรียญมันไม่แห้ง <laughs> เหรียญมันไม่แห้งเดี๋ยว เอามือซ้ายบ้าง 1 2 3 4 5โอ้ย เร็วเกิน <laughs> มือหนักแล้วเนี่ย